โอ้โห
เพื่อนตกเพื่อนตกเพื่อนตกพี่เพื่อนตกแล้วเพื่อนตกแล้ว
วางนี่วางนี่
เพื่อนตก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 
ผมร่วงผมร่วงผมร่วง
วางยัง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 
ลงเลยลงเลยลงเลยลงลง
กลางป้ายกลางป้าป้ายกลางนะ
แล้ว ฮัลโหลพี่เกตตัวปืนพี่เกตเอาคาตินบนรถได้ด้วยนะได้นะไม่ต้องเอาศพออกอ่ะ
ฮัลโหลใหญ่ๆ
เออ
ไปชนเลยชนเลยชนเลย ไปชนไปชนไป
รถสีน้ำเงินนะรถเขาสีน้ำเงินนะ
ชนไปเฮ้ยเพื่อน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 ไอ้นี้เพื่อนรถคว่ำช่วยเพื่อนก่อนหลังบ้าน
รอแล้วรอแล้ว
พี่บัมบัมพี่บัม
เดี๋ยวได้ยินพี่มาป้ายดิเพื่อนโฟกัสป้ายปั๊มหน่อยที่จะลงมาหน้า
โอ้โห
เพื่อนมาไปกลาง
เพื่อนตกเพื่อนตกเพื่อนตกพี่เพื่อนตกแล้วเพื่อนตกแล้ว
เสียวไปเสียวไป
เดี๋ยวไว้เดี๋ยววางนี่วางนี่
เพื่อนตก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 
ผมร่วงผมร่วงผมร่วง
วางยัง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 
ลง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 เลยลงเลยลงเลยลงลงลง
เอาแล้วลงนะ เอาเรื่องมาเรื่อง
ยังพี่ยังไม่ลงพี่ยังไม่ลง
มายัง
รอเจ
นัวนะเรื่องว่านัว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 คุยกันก่อนเดี๋ยวน้อง
หนึ่งลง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 หนึ่งบาเลื่อล่วงบาเลื่อล่วง
ข้างในที่พาวข้างในที่พาว
แป๊บนึงแป๊บนึงบาเลื่อล่วง
ที่พาว ข้างในที่พาวที่พาวรถที่พาวรถ
ได้อยู่
มึกระวังรถพังมึกออกมา
วางเลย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 วางยัง
สวยสวย
STARTOWN ตัวเพื่อนหน่อย STARTOWN ตัวเพื่อนหน่อย มาเล่นแพ็กกลางมาเล่นแพ็กกลาง STARTOWN มาเล่นแพ็กกลางหน่อยมาเล่นแพ็กกลางหน่อยเพื่อน
แท็กแท็ก
ไปหลังไฟหน่อย
เฮ้ยบ้านเราบ้านเราบ้านเราสองคันบ้านเราเฮ้ยหลังบ้านเรามีพี่เกตหลังบ้านเรามี
หลังบ้านเกต
จับแท็กนี้เอาแท็กเข้าไปดิ
สวยพี่สวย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  เอาเพื่อนได้ผมเอาเพื่อนได้
ไอเกตไอเกตเอ้ยไม่ให้ไอ้บัสไอ้บัสหลังบ้านเรามี
เจตรงปั๊มเจตรงปั๊มเจตรงปั๊มตรงปั๊มกูจะวาง EMP ตรงปั๊ม
มาเล่นกลางหน่อยโฟกัส
ขึ้นมาแพ็กกลางหน่อยเพื่อนเราบังเลยแพ็กกลางหน่อย
กลางหน่อยเพื่อน
กลางหน่อยมาป้ายกลางหน่อยพี่
ไปเพื่อนกลางไปทางวิ่งไป
กลับมากลาง
ไอ้โหลพี่
กลับกลางไฟกลับกลางไฟนะปั๊มนะปั๊มนะไปกลับกลางไฟนะไปหน่อยเร็ว นะไปนะไปไปดูชุบไปดูชุบไปดูชุบ
ว่าครับเอาศพออกหน่อยหลังไฟ
เอาศพมันเอาศพมาเอาศพมาทิ้งเอาศพมาทิ้งข้างไฟเอาศพมาทิ้งดิ
เอาศพมาทิ้งซ้ายมือได้
เอาออกให้
เฮ้ยบ้านเราหลังบ้านเรามันวาง EMP เห็นบ้านรถพังอ่ะ
ไหวแล้วไหวแล้วไหวไปดันไปเลย
ไหวแล้วไหวแล้ว
แล้วแล้วแล้วเอาแม่งเลยแม่งเลย
ล้ม
บอกเพื่อนในวอลไล่ตัวปืนเลยควักมีดควักมีด
ข้างหลังเอาเร็วเลย
เอาเดี๋ยว
ข้างหลังเลย
ซ้ำหน่อย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไล่ปิดได้เปลี่ยนมีดไล่ปิดได้เปลี่ยนมีดไล่ปิดได้
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ไอ้ว่า ใครมีไม้ป้ามาตรงกองทรายคน
เฮ้ยพี่เฮ้ยมึงฟังกูข้างหลังบ้านเราข้างหลังบ้านเราตัวปืนมาเอาหน่อย มาเอาตัวปืนหน่อยสองตัว
กองทรายมันตกนะกองทรายมันตกอีก เยอะใต้เนินเยอะทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อย
เฮ้ยมันอยู่หลังบ้านเราตัวนึงตัวปืนอ่ะมาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
ตรงในปั๊มในปั๊มในปั๊ม EMP ปืน ร่วงอยู่
ไม้กองทรายหน่อยดิได้ยินไหม
ไม้กองทรายหน่อยเรียกไม้มากองทรายหน่อย
แล้วศพปืนถือไว้ถือไว้ถือไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหนีว่ะเฮ้ยมาหลังบ้านเราหน่อยดิแท็กคันนึง
กองทรายหน่อยกองทรายหน่อย
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนมาหลังบ้านเราหน่อย
เพื่อนช่วยกัน
ใครช่วยกูได้บ้างอ่ะ
กองทรายหน่อยมากองทรายหน่อย
กักได้กักได้กักกักได้กักได้กักเพื่อนกักอยู่
เอาศพไปกักบ้านมัน
ไหวแล้ว
เอาศพไปบ้านเราบ้านเราเอาบ้าน
เราเพื่อนกักอยู่บ้านเราเพื่อนกักอยู่มีปืนคุมอยู่พี่ เคลียร์กลางให้หมดเคลียร์กลางให้หมดมีตัวชุบมีตัวชุบตรงบาวเลอร์เห็นปะ
คือแล้วไม่ต้องออกแล้วคือแล้วคือแล้วคือแล้วฟ้าขึ้นมาฟ้าขึ้นรถมาฟ้าขึ้นรถมาฟ้าขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาหากู
ไอ้มึงบอกคนในนั้นด้วยให้เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
ฟ้ามึงวิ่งมาดิมึงวิ่งมาดิมึงวิ่งออกมาตรงบอลเทนตรงหน้าบอลเทนสังกะสีบอลเทนสังกะสีบอลเทนตรงหน้าสังกะสีบอลเทนฟ้า
รู้เรื่องกูมาแล้วปั๊บนึงขอเก็บในนี้ก่อนได้ป่ะมึงขับไปเลยมันคือแล้วเพื่อนมันคือแล้ว
ไอ้ตัวปืนช่วยไปเช็คหน่อยว่าเพื่อนมันเอาศพเพื่อนไปปะช่วยไปเช็คหน่อยดูไป recheck เพื่อนให้หน่อยดิ
ขอศพเพื่อนเราไปอยู่แล้วพี่พอเห็น
ผมอยู่ตรงต้นรถพี่เก็บมาเจอมาเก็บมาเจอมาตรงต้นรถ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 ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถไปหน้าไก่แล้วตอนนี้
เห็นแล้ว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 หน้าไก่กำลังออกไปทางสน
มาศพมาดิตรงที่พาวอ่ะที่พาว
สองคันสองคันเบลเลอร์ด้วยมาเอาหน่อยเว้ยตัวหลุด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 หน้าสอนอเมืองบนมาเอาหน่อยแตก
เมืองบนเมืองบนเพื่อนพี่ตอนเรียก
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
อยู่พี่อยู่
หลังรถไฟหลังรถไฟขึ้นเขา หลังรถไฟขึ้นเขาแล้วเอาตัวปืนมา
พี่ขึ้นรถเลยไหมพี่
ไปกลับไปก็ได้นะปล่อยมันไปเลยก็ได้นะน้องมันเบลเลอร์อ่ะ ไปรวมกับเพื่อนก็ได้ปะ
พาวเลยก็ได้นะ
ไปรวมกับเพื่อนไปรวมกับเพื่อนดีกว่าหาศพเพื่อน
ยางมาแต่สองยางยางมาแต่สองยาง
ช่วยเช็คเพื่อนด้วยนะ
ไหวไหม อ่ะพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ช่วยเพื่อนมาช่วยอยู่บนเขาตอนนี้
รางรถไฟแท็กมันมา
เบิกไม่ได้รถอยู่กระลาด
พูดต่อหลังรถไฟเหรออยู่ตรงไหนครับ
ใช่พี่รางรถไฟอ่ะ
โอเคเห็นแล้ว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  แท็กใช่ป่ะเอาแท็กก่อนก็ได้นะ
รถกันหน่อยในไฟหารถกันหน่อย
ได้นะไปเบิกได้นะถ้าหาเราไม่เจอเสียเวลาไปเบิกได้เลย
แตก
อย่าลืมหาเพื่อนนะอย่าลืมหาเพื่อนนะ
ตรงไหนถึงไหนถึงไหนแล้ว
รอช่วย
ยังเหลืออยู่เลยอ่ะมาเอา
อยู่เอ้ยอยู่สอนอเมืองบนกำลังออกนอกเมืองทางออกนอกเมือง
ศพเหลือสองศพมาเลยครับ
ไปทางไหนอะ
เมืองบนใครหารถไปเจอวิ่งไปพาวเลยพาวอยู่ใกล้
มันพาวไม่ได้พี่มันต้องเบิกเดียวพี่ฟ้า
ศพไปเดียวศพไปเดียวศพไปดิ
เบิกเดียว
มันเขียนคุณไม่มีรถในพาวอ่ะพี่
อย่างนั้นมันต้องรอ EMP หมดหรือเปล่าถึงจะออกได้
ตลาดเดียว
รอ EMP ก็ได้รวมกันรอก็ได้ทีเดียวครับจะได้ห่อพร้อมกันด้วย
เปลืองกล่องซ่อมจัดเลยพี่
ใช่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 รอพร้อมกันดีกว่าอย่าเพิ่งเลยรอดีกว่าไหม
กลับเข้ามากันพี่
กลับมารอพร้อมกันห่อพร้อมกันตรงนี้ดีกว่ามากลับมาเลย
โอเคได้ครับได้
ห่อตรงนี้ดีกว่า
ถือศพคาตีนได้ไหมทุกคนอ่ะมีคนละหนึ่งศพได้เปล่า
คนละหนึ่งศพอ่ะ
เหรอครับพี่ศพเหลือนะศพเหลือศพนึง
เอ้ยขอคนสั่งแค่คนเดียวพอขอคนสั่งแค่คนเดียวมันจะไม่ต้องหลายหัวเว้ยเอารอ
พี่เกตสั่งเลยพี่เกตสั่งเลย
รอเลย
เนี่ย EMP เริ่มหายแล้วมันเริ่มหายแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าเริ่มหายก็เราเอาศพขึ้นรถก่อนก็ได้ตอนนี้เราเคลียร์หารถเองให้พร้อมก่อน
ศพเหลือปะมีศพเหลือปะกล่องซ่อมอยู่นะตอนเนี้ยพี่ฮักอยู่ไหนมาที่ผมอ่ะกูอยู่ที่ปั๊มบ้านเรา
เสร็จยังดูเพื่อนดิเราเสร็จแล้วมานี่ก็ได้มารวมตรงที่ซ่อมก็ได้ครับมาเลยมาที่ซ่อมจะได้ห่อพร้อมกันมา
นี่พี่เกตเพื่อนอยู่ตรงไอ้นี่ที่ครับกล่องเนี่ยตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามที่ซ่อมรถอ่ะ
ครับเสร็จเลยโอเคครับเสร็จก็ออกมาข้างนอกมารอข้างหน้ารอข้างหน้า เอาจริงๆจริงๆศพมันน่าจะ
ไปมาตรงที่ซ่อมดิน้องเพื่อน
ก็ได้ คาตีนไว้ก่อนคาตีนไว้ก่อน
ได้10 นาทีนะครับเพื่อน
ใช้ปั๊มได้ป่ะเนี่ย
เสร็จยังต้องไวกว่านี้นะต้องไวกว่านี้
ไว้หน่อยดีเพื่อนไว้หน่อย
เร็วต้องไวกว่านี้จริงๆเราได้ทำเวลาได้อีก
เขาไม่มี EMP ตรงปั๊มน้ำมันฝั่งซ้ายวะพี่
ดูแล้วพี่ไม่มี
มีเพื่อนเราป่ะมีเพื่อนเราป่ะแถวเนี้ย
มา
EMP หมดแล้ว
เสร็จยังอ่ะเสร็จยัง
เสร็จหมดแล้วพี่เสร็จหมดแล้วออกกันหมดแล้ว
เพื่อนกลางค้ามอยู่
มากำลังเร็วๆมารอห่อพร้อมกัน
ด้วยพี่พูดได้เลยพี่เย็น
นั่นก็คาบเลยก็ได้ปะคาบเลยก็ได้ปะไอ้ไม่ใช่ไอ้ห่อเลยห่อเลยครับห่อเลยห่อ
3 ทุ่ม
สองทุ่มสามสิบครับ สองทุ่มสามสิบ
อ่ะฟังนะเล่นเขาไหนอะไรเขาไหนคอยพูดกันนะอย่านี่กันอย่าทำลายกัน
โคตรแข็งอ่ะบอกให้